เฮียตี๋ ขยี้บอลประจำวันที่ 1 กันยายน 2567 สวัสดีครับ วันนี้เราคัดบอล 6 คู่มาขยี้ให้ท่านผู้ชมผู้ฟังได้รับชมรับฟังกันนะครับ เริ่มกันที่คู่แรกครับ นิวคาสเซิลเจอกับสเปอร์เวลาทุ่มครึ่งนะครับ มาดูผลงานการพบกันของทั้งสองทีมกันครับ สเปอร์เสมอนิวคาสเซิล 1-1 นิวคาสเซิลชนะสเปอร์ 4-0 สเปอร์ชนะนิวคาสเซิล 4-1 นิวคาสเซิลชนะสเปอร์ 6-1 สเปอร์แพ้นิวคาสเซิล 1-2 สเปอร์ชนะนิวคาสเซิล 5-1 มาดู 5 นัดหลังสุดของทั้งสองทีมกันบ้างนะครับ เริ่มกันที่นิวคาสเซิลก่อน เสมอฟอเรสต์ 1-1 ไปเป็นทีมเยือนนะครับ แล้วก็ไปเยือนบอร์นมัธนะครับ เสมอ 1-1 ชนะเซาท์แฮมป์ตันนะครับ เตะในบ้าน แล้วก็ชนะแบดเป็นกระชับมิตรครับ ชนะ กิโรนาเป็นกระชับมิตรครับ ส่วนสเปอร์นะครับ ชนะเอเวอร์ตันนะครับ เตะในบ้าน 4-0 ในพรีเมียร์ลีกนะครับเสมอเลสเตอร์ 1-1 ครับพรีเมียร์ลีกไปเยือนนะครับ แล้วก็แพ้บาเยิร์น 2-3 แล้วก็แพ้บาเยิร์น 1-2 เป็นสนามกลางของทั้งสองครับ 2 เกม แล้วก็เป็นกระชับมิตรครับ มาดูรายชื่อ 11 ตัวจริงและแผนที่น่าจะใช้ในวันนี้บ้างนะครับนิวคาสเซิลมาในแผน 4-3-3 ส่วนสเปอร์มาในแผน 4-2-3-1 ครับ มี ซอนฮึงมินบัญชาเกมรุกเหมือนเดิม แล้วก็เจมินิสันนะครับเป็นตัวช่วยในเกมรุก คู่นี้ผมมองไปที่ทีมเยือนสเปอร์นะครับ น่าจะบุกมาแบ่งแต้มหรือชนะ 1-0 ได้นะครับ คู่ต่อมาเป็นเชลซีเจอกับคริสตัลพาเลซครับ เวลาทุ่มครึ่งตามเวลาบ้านเรานะครับ คู่นี้เชลซีต่อ 1 ลูกนะครับ มาดูผลงานที่พบกันบ้างครับคริสตัลพาเลซเปิดบ้านแพ้เชลซี 1-3 เชลซีชนะคริสตัลพาเลซ 2-1 เชลซีชนะคริสตัลพาเลซ 1-0 แล้วก็คริสตัลพาเลซแพ้เชลซี 1-2 มาดูผลงาน 5 นัดหลังสุดของทั้ง 2 ทีมเริ่มที่เชลซีครับ แพ้ เซอร์เวตนะครับ 1-2 ไปเยือนนะครับ เป็นคอนเฟอเรนซ์ลีกครับ แล้วก็ชนะวูฟ 6-2 ครับพรีเมียร์ลีกครับ แล้วก็ ชนะเซอร์เวตครับ 2-0 เป็นคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับ แพ้แมนซิตี้นะครับ 0-2 นะครับ เป็นพรีเมียร์ลีกครับ นัดเปิดสนาม มาดูของคริสตัลพาเลซกันบ้างครับ ชนะนอริช 4-0 นะครับ แล้วก็แพ้เวสต์แฮมนะครับ เปิดบ้านแพ้เวสต์แฮมนะครับ 0-2 แล้วก็แพ้ให้เบรนท์ฟอร์ด 1-2 ครับ เสมอนอง 1-1มาดูรายชื่อ 11 ตัวจริงที่คาดการว่าจะลงสนามของทั้ง 2 ทีมครับ เชลซีมาในแผน 4-3-3 ครับโรเบิร์ตซานเชสนะครับ เป็นประตู แล้วก็ มาโลกุตโต้นะครับ เป็นแบ็ค แล้วก็เวดรี้โฟฟาน่ายืนคู่กับโควิลนะครับ มากูกูริยาเล่นเป็นแบ็คซ้ายนะครับ มอเซโดกับเอสโซโฟนาเดสยืนกองกลางครับ แล้วก็มีมานูเก้เป็นปีก โคพาเมอร์บัญชาในแดนกลางครับเนโต้เป็นปีกครับ แล้วก็แจ็คสันครับเป็นหน้าเป้า คู่นี้นะครับ ผมมองแล้วนะครับ ยังไงเชลซีก็มาแน่ครับ 1 ลูกมีแน่ๆครับ อยู่ที่ว่าลูก 2 ลูก 3 จะมาตอนไหน อย่างน้อยผมว่าเชลซีมี 3 แต้มด้วยการชนะ 1 ลูก ผมว่าลุ้นลูก 2 ง่ายกว่าครับ มองไปที่เชลซีครับ ฟันธงอาจชนะ 2-0 1-0 ประมาณนี้ครับ ลุ้นลูก 2 ง่ายกว่าครับ ผมว่าเชลซีครับ คู่ต่อมาครับเป็น บิ๊กแมตช์ประจำวันนี้นะครับเป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเจอกับลิเวอร์พูลนะครับเวลา 4 ทุ่มตรงนะครับคู่นี้ครับลิเวอร์พูลบุกมาต่อถึง 0.5 นะครับมาดูผลงานการเจอกันของทั้งสองทีมกันบ้างครับแมนยูนะครับแพ้ลิเวอร์พูล 0-3 นะครับแมนยูครับเสมอลิเวอร์พูล 2-2 ครับแมนยูเสมอลิเวอร์พูล 2-2 ลิเวอร์พูลเสมอแมนยู 0-0 แล้วก็ลิเวอร์พูลชนะแมนยู 7-0 ครับย้อนไปปี 2023 เลยนะครับผลงาน 5 นัดหลังสุดของทั้งสองทีมนะครับเริ่มกันที่แมนยูก่อนครับแพ้ไบรตันนะครับในพรีเมียร์ลีกเป็นเกมเยือนนะครับ 1-2 ชนะฟูแล่ม 1-0 พรีเมียร์ลีกนะครับในบ้านแล้วก็เสมอแมนซิตี้ 1-1 สนามกลางเป็นคอมมูนิตี้ชิลด์นะครับแพ้ลิเวอร์พูล 0-3 เป็นกระชับมิตรนะครับ 5 นัดของ ลิเวอร์พูลกันบ้างครับชนะแบรนท์ฟอร์ด 2-0 ชนะอิปสวิช 2-0 เสมอลาสพัลมาส 0-0 เป็นกระชับมิตรนะครับแล้วก็ชนะเซบีย่า 4-1 ก็เป็นกระชับมิตรมาดูแผนการเล่นที่ทั้งสองทีมจะใช้กันบ้างครับแมนยูมาในแผน 4-2-3-1 นะครับส่วนลิเวอร์พูลมาในแผน 4-2-3-1 เช่นเดียวกันนะครับ ดูแล้วครับตัวหลักๆก็พร้อมกันทั้งสองทีมครับแมนยูก็ โอนาน่าเป็นผู้รักษาประตูครับแฮร์รี่แม็กกายครับลิซาโดมาร์ติเนสยืนคู่กันครับ ผมมองไปที่แมนยูนะครับคู่นี้ลิเวอร์พูลอาจจะดูเหนือกว่าแต่ว่าแมนยูได้เปรียบเรื่องเตะในบ้านครับผมมองว่าแมนยูจะอาศัยการเป็นเจ้าบ้านกองเชียร์ที่ได้เปรียบอย่างน้อยอย่างน้อยๆเลยผมว่ายันเสมอมีแต้มแบ่ง หรืออาจจะมี3แต้มให้มองมาที่แมนยูนะครับส่วนลิเวอร์พูลผมมองว่าต่อแพงไปครับถ้าเป็นเรท เสมอผมชอบลิเวอร์พูลนะคู่นี้แต่ถ้า 0.5 บุกมาต่อแมนยูที่บ้านผมมองไปที่แมนยูครับคู่ต่อไปครับเป็นบอลบุนเดสลีกาเยอรมันครับเป็นบาเยิร์นเจอกับไฟบวกครับเตะเวลา 4 ทุ่มครึ่งครับมา คู่นี้บาเยิร์นเจ้าบ้านต่อ 2.25 เลยนะครับมาดูผลงานการเจอกันบ้างครับไฟบวกเสมอบาเยิร์น 2-2 บาเยิร์นชนะไฟบวก 3-0 แล้วก็เป็นไฟบวกแพ้บาเยิร์น 1-0 บาเยิร์นชนะไฟบวก 4-0 มาดูฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของทั้ง2ทีมกันบ้างครับ บาเยิร์นนะครับชนะบวก 3-2 นะครับเป็นเกมเยือนบุนเดสลีกาแล้วก็ชนะ กราสฮอปเปอร์เป็นกระชับมิตรนะครับแล้วก็ชนะอูม 4-0 ครับเป็นกระชับมิตรเหมือนกันชนะ ชลาลอสกี้ 3-0 มาดูไฟบวกกันบ้างครับชนะสตูการ์ด 3-1 เป็นการเตะเกมเหย้าในลีกนะครับแล้วก็ชนะออสนาบูก 4-0 เป็นเกมเยือนนะครับเป็นเดโคปานะครับแล้วก็เสมอฟิรอนจีน่า 2-2 นะครับเป็นกระชับมิตรครับชนะสตาร์บุก 3-2 ก็เป็นกระชับมิตรเช่นกันครับคู่นี้ผมมองไปที่ไฟบวกนะครับผมมองว่าบาเยิร์นต่อแพงเกินไปให้มองไปที่ไฟบวกนะครับคู่เมื่อกี้คู่ต่อมานะครับเป็นยูเวนตุสเจอกับโรม่าครับเวลา 1:45 ยูเวนตุสต่อ 0.75 ครับมาดูผลงานของทั้งสองทีมที่เจอกันโรม่าเสมอยูเวนตุส 1-1 ยูเวนตุสชนะโรม่า 1-0 โรม่าชนะยูเวนตุส 1-0 ยูเวนตุสเสมอโรม่า 1-1 แล้วก็โรม่าแพ้ยูเวนตุส 3-4 นะครับมาดู 5 นัดหลังสุดของทั้งสองทีมเริ่มกันที่ยูเวนตุสก่อนครับ ชนะเวโรนาครับเป็นเกมในบ้านนะครับ 3-0 ชนะโคโมครับเป็นเกมในบ้านนะครับ 3-0 เช่นกัน แล้วก็แพ้แอตมาดริดครับเป็นเกมอุ่นเครื่องครับแล้วก็เสมอแบสครับเป็นเกมอุ่นเครื่องเช่นกัน มาดูของโรม่ากันบ้างครับ แพ้บุรีในบ้านนะครับ 1-2 แล้วก็เสมอกายารี่ 0-0 นะครับเป็นการไปเยือนนะครับในเซเรียอานะครับแล้วก็เสมอเอเวอร์ตัน 1-1 เป็นอุ่นเครื่องครับคู่นี้ผมมองไปที่ยูเวนตุสครับต่อแค่ครึ่งคมลูก ผมว่าเตะในบ้านด้วยมี 1-0 2-0 ให้ได้ลุ้นแน่นอน คู่ต่อมาครับเป็นมาดริดเจอกับเรอัลเบติสนะครับมาดริดต่อ 1.5 ครับมาดูผลงานของทั้งสองทีมที่เจอกันครับมาดริดเสมอเบติส 0-0 นะเบติสเสมอมาดริด 1-1 แล้วก็เบติสเสมอมาดริด 0-0 มาดริดชนะเบติส 2-1 แล้วก็มาดริดเสมอกันอีกแล้วนะครับ 0-0 แล้วก็เบติสแพ้มาดริด 0-1 มาดูฟอร์ม 5 นัดของทั้งสองทีมกันบ้างครับมาดริดเสมอลาสพัลมาส 1-1 นะครับเป็นลาลิก้าครับไปเยือนครับแล้วก็ชนะบายาโดลิดนะครับเตะในบ้าน 3-0 แล้วก็เสมอมายอร์กา 1-1 ครับไปเยือนครับแล้วก็ชนะอัตแลนตา 2-0 นะครับเป็นซูเปอร์คัพครับแล้วก็ชนะเชลซี 2-1 เป็นอุ่นเครื่องส่วนของทางเรอัลเบติสนะครับชนะคริสตัลพาเลซ 3-0 ครับเป็นยูโรป้าครับเสมอ อาราเบสนะครับ 0-0 แล้วก็ชนะ คีบบาสนะครับ 2-0 คู่นี้ผมมองไปที่เจ้าบ้านครับมาดริดจากการผลงานที่ผ่านมาไม่ค่อยดีเท่าไหร่ผมว่านัดนี้เตะในบ้านต้องเน้นแล้ว น่าจะมี 2 ลูกเป็นอย่างต่ำแน่นอน ให้มองไปที่เรอัลมาดริดเจ้าบ้านครับค่อนข้างที่จะมั่นใจคู่นี้ว่ายังไง ก็พักสนามบุกแน่นอน ยังไงก็มี 2 ลูก 3 ลูก ถ้ามาเร็วนี้มีไหล 3-4 ลูกแน่นอนครับสำหรับท้ายคลิปเฮียตี๋ ขยี้บอลมีสรุปผลการวิเคราะห์ทั้งหมด 6 คู่มาให้ท่านผู้ชมผู้ฟังได้ดูเหมือนเดิมนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชม สวัสดีครับ